สถานีรถไฟชุมพร
นี่ค่ะอันนั้น
อ๋อ
นึก
อันนี้คือรถไฟโบราณ
นึกว่ายังไม่กลับเนี่ย
ค่ะที่เขาเอามาจัดโชว์เอา
อ๋อ
เวลาใครมาจากกรุงเทพก็จะมาลงสถานีนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ถ้าลงสถานีชุมพรคือสถานีนี
แล้วไปสุ
้
อ๋อ
ราษฎร์เป็นไงบ้างสบายดี
นั่งรถไฟมาลงตรงนี้นะคะ
ค่ะ
โอ้อาคารเขาโบราณมากเลย
นู่นน่ะเขาทำอาคารใหม่แล้วพี่นี่นั่นเออ
หายเหงายังอ่ะ
อ๋อนู่นอาคารใหม่
ไม่ใช่พี่เออค่ะกำลังสร้าง
ตอนนี้ฟ้ามืดแล้วไม่รู้พรุ่งนี้และอันมาจะมืดอย่างนี้หรือเปล่า
เออใช่เพราะว่า มันก็คน
<laughs> ไรอันชอบเรียกฝนค่ะ
เธอก็อยู่ใน
เป็นนางแมวไรอันแล้วค่ะ
ถ้าอยู่นี่ก็อยู่ในห้องอย่างเดียวไม่ไปไหน
เรียกฝน ตอนนี้เรากำลังจะกลับรถไปที่โรงแรม
ไออันเวลาอยู่กับแม่แม่ก็เรียบร้อยเวลาอยู่บ้านนะเหมือนเด็ก
ค่ะ เหมือนเด็กเลยเนาะใส่ชุด
เนี่ยเขาอยู่
อีกสุด้วย ใส่ชุดไลท์
วันศุกร์
ชุดเป็ดน้อย
ชุด ชุดนอนเป็ดนอน
<laughs> ชุดนอนเป็ดน้อย
อะไรนะ
อยากซื้อให้จังเลย
เออ
ไซส์เท่าไหร่
ไม่รู้ว่าจะชอบแบบนี้
คุณว่าไม่ได้ไปที่มาไม่ได้มากับพี่ติ้ว
<laughs> นี่บรรยากาศนะคะ
เพื่อน
เราอยู่ตรงสถานีรถไฟ
ที่อยู่บ้านเนี่ย
ชุมพรค่ะ
คุยเพลินเลย
ก็ชมเมืองเนาะนานๆมาชุมพร
ก็อยู่กับแฟนที่อยู่กับพี่วัดไง ในวัด
นี่โอ้มีบ้านเก่าหลังคาหน้าต่างแบบนี้ด้วยอ่ะ
ก็ยังไม่รู้ไปยังเพราะว่าตอนนั้นที่โทรคุยอ่ะ
โอ้ฝั่งโน้นอ่ะ
ก็ยังไม่ได้ตรวจยังไม่ได้ทำอะไรอยู่เฉย
นี่อาคารเก่า น่าอนุรักษ์มาก
กำหนดวันเออ
เฮ้ยไฟแดงเปล่าพี่
ไฟเขียวด้านขวาตรง แต่ว่าตรงเนี้ยก็คืออะไรไม่รู้แต่ตรงนั้นคือไฟเขียว ฟ้ามืดเลยวันนี้
เฮ้ยเราไฟแดงสิ ไหนว่าไฟแดง
กลับอีกแล้ว
นั่นน่ะเราไฟแดง
เพราะว่าเขาตรงขวาอยู่
ไม่ไปก็กลับ แต่บ้านฝุ่นไหม
สถานีรถไฟออกมา
ฝุ่นไม่เยอะหรอบ้านเธอเหรอเนี่ย
ดูอาคาร
ไม่อยู่
เก่าๆก็ยังมีอยู่อาคารไม้
บ้าน
บรรยากาศอาคารไม้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นทางไปตลาด ไปสวนสาธารณะ
อ๋อหา
ถ้าคนก็มาเที่ยวชุมพรนอกจากไปเกาะเต่าไปไหนอีก
เนี่ย
ในชุมพรเราก็มีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายเลยพี่
อ้าว มันดีไอ้อันอะไรต่ออะไรเงี้ยไม่นัดกินข้าว
ในตัวเมืองนี่นะ
ในตัวเมืองเขาก็มีแต่ห้างไงคะ
เออ
มีรถ
เขา
บรรยากาศ
ข้างหลังไหมถอยนิดนึงยื่นมากไป
บอกว่า เห็นว่าไปดูในไลน์ของ บอกไอ้มาก
ปกติเคยมาชุมพรก็จะไปที่เกาะเต่า
การ
อ่านั่นก็คือพี่ต้องไปปากน้ำไปลง
ไป
ยังอ่านไม่ครบนะเออ
เรือท่าลมพญานะ
แล้วก็ไปปากน้ำตะโก
ทุ่งมะขามอ่า
ไปทุ่งมะขาม แล้วก็เขามีล่องเรือ
ล่องแพพระโต๊ะ ล่องเรือสวี
อ๋อล่องเรือสวี
ค่ะ
อ๋อแถวนู้นน่ะพี่ชายก็อยู่
ล่องเรือปะโต๊ะ
ค่ะ
ก็เคยไปแวะ
ไอ้ล่องเรือท่าปากน้ำท่าตะโก
แล้วเดี๋ยวจะ อ่าถ้ามันมีบางช่วงใกล้จะถึงแล้วจะมีเทศกาลดูเหยี่ยวเหยี่ยวจะอพยพมาอยู่ที่
ตอนแรกว่าเขา หายดีแล้วเขาเป็นอะไร
เขาดินสอเต็มไปหมด
ตอนนี้ก็หายดีแล้ว
อ๋อ จะมีเหยี่ยวมาที่เขาดินสอแต่ว่าต้องเป็นฤดูกาล
อ่าใกล้จะถึงแล้ว
ไอ้นั่นนะกล่องเสียงที่มันเป็นอ่ะก็ว่าเขารักษาแล้วเขาก็ว่า
ใกล้จะถึงมาปลายปีใช่ไหม
ช่วงตุลาเนี่ยค่ะ
ดีขึ้นแล้ว
อ๋อตุลาจะมีฤดูเหยี่ยว
ตอนแรกมันจะออกมาใช่ไหมล่ะ แล้วมันก็ไม่ออกพอมันดีขึ้น
ที่ท่าโต๊ะเหรอ
อ่าที่เขาดินสอ
อ๋อที่เขาดินสอ
แล้วนี่มัน
ที่เที่ยวเยอะมากเลยต้องไปดูใน Google แล้ว
แต่ต้องมีรถเองไป
ค่ะ คือใครมาชุมพรอ่ะ
โอเคโอเคที่กำลังฟังจะลงรถ
ถ้านั่งเครื่องก็เหมาแท็กซี่ส่วนตัวหรือว่าขับเองเนาะ
อ่านั่นได้มาเขาพาเที่ยว
แล้วเราจะไปเที่ยวได้ทั่วอันนี้พอดีเรามาเจอคุณแม่
ที่ชุมพร
ที่น่ารัก พาเที่ยวค่ะเป็นครูที่นี่นะชื่อครูมุ้ย เขาก็เลยพามาเที่ยวแล้วก็แวะรับเราที่สนามบินพาไปทานข้าว
ร้านครัวผักสด
พาไปช มอะไรนะทุ่งวัวแล่น ไปทานอาหารที่ครัวผักสดอร่อยมาก นี่บรรยากาศในเมืองค่ะเมืองชุมพร โอ้ ตึกรามบ้านช่อง
ไหนว่าป้ายฮอกอินโนเจอแล้วใช่บอกไม่ใช่
ตอนนี้เรากำลังจะหาโรงแรมที่เราพัก คือโรงแรมฮอปอินเขาบอกว่าอยู่ไม่ห่างสวนประมาณ500 เมตรตอนนี้เราห่างสวนมาเยอะแล้ว สวนสาธารณอาภากร
เห็นไอ้ฟาริดา
เดี๋ยว
เราจะย้อนกลับฟลอริดา
คุยกันจนลืมมองทาง
โอเคค่ะ ผมตรงนี้ทานแล้วไม่อ้วนเพราะว่าใช้เนยแท้ใช้แป้งน้อยมากแล้วก็ไม่หวานอันนี้คือเค้กมะม่วง เค้กมะม่วงตอนนี้เป็นบลูเบอรี่ค่ะ นี่ ด้านนี้ก็เป็นเค้กเหมือนกัน ดูหน้าตาน่าทานมากเลย พรุ่งนี้ค่อยลดเนาะกินไปก่อนวันนี้ ดูบรรยากาศ ในร้านนะ ร้านครัวผักสดค่ะ นี่ด้านในก็เป็นห้องแอร์ ตอนนี้ลูกค้ายังน้อยอยู่เมื่อเช้า นี่ ร้านสวยมากค่ะ นี่บรรยากาศด้านใน เป็นมุมส่วนตัวด้วย นี่ด้านนี้ก็น่านั่งโอ้ นี่ค่ะนำเสนอเลยชุมพรนะคะครัวผักสด เพื่อนพามาทาน บรรยากาศร้าน ตอนนี้เรานั่งอยู่มุมโน้น นะ โอเคค่ะรอทานอาหาร ตอนนี้เราขึ้นเขามาค่ะ ชื่ออะไรนะพี่นุช
มัสซีวัลเล่
มัสซีวัลเล่มันเป็นบรรยากาศอยู่บนยอดเขาเลยนะเราขับรถลงมาตรงเนี้ยจอดตรงเนี้ย แล้วเราก็ขึ้นบันไดมา นี่ด้านบนก็จะมีที่ให้นั่งถ่ายรูป จัดสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนก่อน ถ่ายบรรยากาศ นี่ดูบรรยากาศ โอ้สวยมากเลยดูถนนเลยสองสามชั้นอะ เมื่อกี้เราขับรถขึ้นมาอยู่บนเขาอะ รถเราจอดอยู่นู่นด้านล่างก็มีรถวิ่ง เป็นร้านอาหารเนาะเป็นคาเฟ่ นี่ดูคุณแม่คนนี้สิ แม่คนนี้บอกว่าวิวสวยมากเลย ไป นี่ดูหน้าเขาบอกอยู่ตรงนี้วิวจะสวย ชมวิวโอ้ข้างล่างมีศาลาด้วย นู่น ศาลาชมวิว ศาลาอยู่ข้างล่างไกลลิบๆมองแทบไม่เห็น นู่นศาลา เราอยู่สูงมากเลย มองเห็นทะเลลิบตาเลย นี่ สวยจริงๆโอ้มี paddle board ด้วยเนี่ย ใครที่แข็งแรงก็จะเล่นในเนี่ยบนทะเลเนี่ยแล้วก็จะล่อนไปจะนอนพายนั่งพาย คล้ายๆเรือ นี่มาชุมพรก็แนะนำเลยร้านนี้ มาซีวัลเล่นี่ดูแต่ละจุด มาไม่เสียเที่ยวเลยค่ะ นี่ดูบรรยากาศ นี่ดูคนสวยเรา ดูคนสวยเรา นี่บรรยากาศนี่คนพามาเนี่ย คนพามากำลังคุยธุระอยู่ เราก็อาศัย มีคนพามาเนาะเพราะไม่ใช่พื้นที่เรา เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะถ่ายรูปก่อนเปลี่ยนกล้องก่อนนะคะ นี่ดูบรรยากาศเดี๋ยวให้ถ่ายต่อ บรรยากาศนะคะ น่าพักน่าเที่ยวน่าชมเรามาร้านอาหารนะคะอยู่บนภูเขา ดูโต๊ะนั่งสิ เนี่ยทำเป็นรังนก บรรยากาศดีมากเลย เป็นจุดชมวิวที่สวยเลยอ่ะอันนี้คืออยู่บนภูเขาค่ะ บนภูเขา อยู่ข้างบนเลย บรรยากาศร้านอาหาร ทำน่าอยู่มากเลยเขาเรียกว่ามัตซีวัลเล่ค่ะ ชื่อร้านมัตซีวัลเล่ อันนี้คือชื่อร้านนะคะ มาชุมพรต้องตรงนี้เลย มัตซีวัลเล่
Drinking all night, who's that right by your side? Why don't you tell me?
อันนี้เรามานั่งข้างนอกกัน ตรงนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายรูป ที่ถ่ายรูป โอ้ เราอยากได้ภาพสวยๆเดี๋ยวเราตั้งท่าถ่ายเองได้ตรงนี้ บรรยากาศ